ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง G ANA นะคะวันนี้ผมจะไปเที่ยวร้านกาแฟ Dubua ไปเราไปกันเลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง G ANA นะวันนี้ผม
พูดดังๆหน่อยลูก
นี่มาให้กับน้องก็ได้นี่ไหม
ตัวนั้นไม่เอาอ่ะเดี๋ยว เอาตัวที่ยังไม่กินอ่ะ เอาตัวนี้ตัวนี้
อ่ะมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันแย่งกันอยู่มันแย่งกันอยู่
เอาโต๊ะให้มันสิลูก
เดี๋ยวมันกินกันอยู่
Wow.
ไอตัวนั้นไม่เงียบงั้นอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน มันแย่งกันกินอยู่
มันงอนอยู่อันนี้อ่ะ
ผมกำลังรอเรือนะเดี๋ยวเรือกำลังมารอคิวนะครับโอเคบาย
ผมได้อยู่ในเรือแล้วนู่นนะครับหันไปด้านพี่ชายผมเลยนี่นะครับพี่ชายผมอยู่กับแม่ นี่นะครับ นี่ หลายคนจะไม่ได้ยินพี่ชายผม พากนะครับเพราะว่าพี่ชายผมอยู่กันคนละลำเนาะ ตอนนี้ผม control อยู่นะพี่ชายผมว่า control คนละลำเลย เดี๋ยวเรา จะมาดูกันว่าเขาจะรอดกันไหมไปเดี๋ยวต้องไปดูกันดีกว่า เราเดากันไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมเลี้ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมไม่ได้นั่งนานเลยนะ เฮ้ยไปโทรศัพท์ตกจากอย่างนั้นอ่ะ
เร็วดีๆเอาโต๊ะไปบ้านคุณย่า
ตอนนี้นะครับผมผ่านคาเฟ่ด้วย
นู่นไปตรงนู้น
ผมเลี้ยวซ้ายแป๊บหนึ่งผม control ไม่ค่อยถนัดนะ
เมื่อยแล้วหมอมาช่วยปัดหน่อย
โอ้จะชนเดี๋ยว control เลี้ยวก่อน อ่ะตรงไปเลยตรงไปนู่น ตอนนี้ผมจะถ่ายลำบากเลยนะครับเพราะว่าผมกลัวโทรศัพท์ตกน้ำ
ระวังโทรศัพท์นะอย่าโลก
ตรงไปนู่นเลยเลี้ยว
เสียวมากเลย
ไปนู่นเลย
เอาไอติมเปล่า
เอาไอติมไหม
ไม่เอาไม่เอา
เอาป้าโทรศัพท์ลงหน่อย
นี่เลี้ยวไปด้านนู้นเฮ้ยเลี้ยวไปด้านนู้นมันมากเลยครับ มาได้นะครับที่น่ะ ที่ชื่ออะไรนะ
Dubua cafe ครับ
Dubua cafe อุ้ยตอนนี้เฉียวกันมากเลยนะ มีไอติมกินกันด้วยนะฝั่งนู้น
อุ้ยเดี๋ยว
ตอนนี้จะชนกันแล้วนะฮะต้องหยุด control โอเคครับนี่น้ำไหลแบบ โอเคครับตอนนี้ผมนะจะไปสุดแล้ว ตอนนี้ผมก็กำลังจะ
ไปถอยหลัง
ชนพี่ชายตอนนี้พี่ชายผมจะถอยหลังนะมือ
auto brake auto brake คือถอยหลัง
โอเคเราถอยหลังกันนะฮะ ตอนนี้พี่ชายผมน่าจะชนนะ ก็ control ยากหน่อยนะ ถ้าเราหมุนไปข้างหน้านะคะมันจะเลี้ยวซ้ายแต่ถ้าเราหมุนหลังแล้วเลี้ยวขวา สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพิ่งรู้เมื่อกี้เนี่ยฮะ นี่ฮะจะชนแล้วเดี๋ยวผมเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมถือกล้องนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำแต่ละคนนะครับในครอบครัวผมนะ มานี่นะครับคนแรก พ่อผม
สวัสดีครับ
นี่นะครับและอีกคนนะก็พี่ชายผมกับแม่ผมนะ นู่นนะครับคุณย่าผมอยู่ไกลมากอยู่ในคาเฟ่นะเดี๋ยว
เดี๋ยวป้าถือให้เอาออโต้เลี้ยวไปนู้นลูก
ไปดูกันต่อ เดี๋ยวเรา ทำการเลี้ยวไปตรงจะไปชนนะ
โอ้ยมีเป็ดด้วยไปดูเป็ดไหม
มีเป็ดด้วยฮะมีเป็ด เดี๋ยวเรามาดูเป็ดกันดีกว่า ว้ายจะชนกันแล้วฮะ จะชนกันแล้ว เดี๋ยวถอยหลังแป๊บหนึ่งนะ ต้อง ซัดกับน้ำนะฮะ ลำบากหน่อย ตอนนี้นะครับผมจะเอาไอติม โอเค
เอาไว้ตรงรูนะสิกาแฟโอเคครับ
หยิบมาเลยฮะ
ไว้ตรงรูไว้ตรงรูลูก
นี่นะครับนี่มาหัน
กินเลย อู้เดี๋ยวความ
กล้องมาทางนี้ฮะ
เดี๋ยว
ไอติมนะฮะเจ๋งนะ
ตัวต้องขยับเรือก่อนเมื่อกี้เหมือนจะคว่ำ
ตอนนี้ต้องขยับเรือนะครับเดี๋ยวชนกันนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูเป็ดกันก่อนเลยน่ารักนะฮะ สะบัดกัดขนด้วยนะเดี๋ยวเราไปทางด้านนู้นโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงด้านนู้นนะ ครับพี่ชายผมไปไกลมากโอ้ตามไม่ทันเลยนะที่เราคัดกันเมื่อกี้นะตอนนี้เราก็จะไม่ชน ล้อเล่นนะครับล้อเล่นเดี๋ยวชนแล้วคว่ำ แล้วเดี๋ยวจะลงคลิปไม่ได้เลยเนาะ นี่อันนี้คือที่ control ผมนะครับ control เดี๋ยวผมเลี้ยว เลี้ยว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  ปึ๊บ นี่นะครับ จะชนกันแล้ว นี่ จะชนกันแล้ว เอ๊ะมาดูกันก่อนเลย ตอนนี้นะครับพี่ผมปั่นอย่างเมามัน ซึ่ง มันมาก เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เลี้ยวเสร็จกันเลยนะครับนี่ครับตอนนี้พี่ชายผมจะเบรกทำไมไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อ๋อน่าจะถ่ายรูปนะครับ มันมาก เรือฟรีนะครับมาได้นะ นี่เดี๋ยวซูมไปดูพี่ชายดีกว่า นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของพี่ชายดีกว่าว่าเป็นไงเดี๋ยวขยายนะฮะ <laughs> หันมามองด้วยน่าจะมันน่าดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา ไป เรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราตัดไปดีกว่าเป็นเพราะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อันนี้เรากำลังวนนะนี่วนแล้วก็ไปจอดตรงนู้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเนาะมันจะเป็นไงเนาะ ไปนี่นะครับผมได้ออกมานี่ คือทางเขาแบบ ยาวมากนะ แบบยาวมากๆเลยอ่ะโอเคท่านเดี๋ยวเราตัดไปตอน ไปตรงอื่นเลยนะครับเดี๋ยวนี่คุณย่านะครับอีกคน
มาเดี๋ยวเราเสร็จแล้วครับ และสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง G ANA ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ